เดียวนะ
ผมรู้ว่าเก็บไปทั้งสวนแล้วนะเนี่ย
โอ้ยเหลืออีกยังไม่เอาขึ้นนั้นเก็บแล้วแต่ยังไม่เอาขึ้นใส่สอบขึ้นมาน่ะไปดูกองนั่นมาลื่นทนทึกเลย
ยังไม่เอาขึ้น เพิ่งเจอนี่แหละ
เพิ่งเจอว่ามัน
กำลังเจอว่านี่แหละมันดกมากเลยที่เคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ
ทำมา5 ปีเพิ่งเจอว่ามันดกมาก พี่หลังจากฉีดไอ้ตัวแมกม่าลาวาเข้าไปนี่เป็นยังไงพี่
ก็ดูลูกออกครับ
ร่องนี้ก็อีกหนึ่งร่องใช่ไหม
ร่องนี่เพิ่งเก็บได้2 วัน
ทำไมลูกเยอะจัง
ดูนี่ เอาดูเอาดูเอาดูเอา
มันติดทุกช่วงเลยเนี่ย
ขึ้นไปยนยอดเลยล่ะแต่ร่อง200 โลได้อยู่
200 โล 5ร่อง
มันได้ทุกวัน1,000 กิโลมันได้ตายตัวอยู่แล้วยังไงผลงาน แฟนผมเขาว่าจะไม่ฉีดแล้วไม่ทำต่อแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ไหวมันเหนื่อย
มันดกเกิน
มันดกเกินก็ดูลูกเล็กด้วยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ลูกใหญ่ลูกเล็กนี่เพิ่งออกมานี่ที่เจาะออกมานี่ทั้งนั้นเลยล่ะ
ลูกเล็กที่จะออกมาอีกนะ ประทับใจไหมพี่
ประทับใจประทับใจตอบโจทย์มากเลยล่ะครับอันนี้เราถือว่าผ่านมากดู ลูกเล็กลูกน้อยมีหมดลูกใหญ่มีหมดเดียวนี่300 โล
ใช่ โอ้ มันจะเก็บยังไงไหวนี่
สอง ก็ถึงว่าไม่ไหวทำไงเก็บได้แค่2 ร่องเมื่อวานเก็บ3 ร่องวันนี้ได้2 ร่องนี่
มันดกขนาดนี้เลยเหรอพี่ ปกติมันประมาณนี้ไหม
ไม่เคยมีหรอกที่ทำมานะแตงหมดนั่นนี่3
เหรอ
ลูกเต็มไปหมด ดูที่ดูดีๆนี่ถ่าย
อ๋อนี่กำลังออกกำลังติดลูก
กำลังออกนะ มันก็ไม่หมดง่ายนะพอเราเก็บไปมันก็ออกมานี่ลูกเล็กๆมันประมาณ
เหรอ
5-6 วันก็เก็บได้อีกพวกนี้
อ๋อพวกนี้5 ขวบเราเก็บได้แล้ว ออกอยู่อย่างนี้ตลอด
ออกอยู่ <laughs> ตลอดละไม่กี่แขนงเองยอดมันนะ
อืม
สี่ลูกห้าลูกมันจะไม่ดกได้ไงล่ะเพิ่งเจอนี่แหละ
โอ้ เพิ่งเจอว่ามัน
กำลังเจอว่านี่แหละมันดกมากเลยที่เคยทำมามันไม่ดกขนาดนี้นะ
ทำมา5 ปีเพิ่งเจอว่ามันดกมาก
ทำวันหนึ่งก็แต่ก่อนก็200-300 โล400 โลสูงสุดก็500
อ๋อ
โลถ้าผมเจ็บหมดผมได้หลักตันเลยล่ะ5 ร่องนี่ตันกว่า
โอ้ตันกว่าด้วย
ถ้าเจ็บหมดนี่ตันกว่าก็
ปุ๋ยทางดินได้ใส่เยอะไหมพี่เนี่ย
ทางนี้ไม่
ธรรมดาปลูกหมดนี่นะ
ปกติผม
ทีละลูก
อันนี้พอเอาแมกมากับลาวามาฉีดแล้วใส่เท่าไหร่
น้อยน้อยลงลดปริมาณ
ปุ๋ยก็น้อยลง
มันงามไงมันงามเราก็ต้องลดลงอันนี้เราใส่เอาลูกปุ๋ยลูกมัน
หมดปุ๋ยไป
อ๋อ
งามต้นแล้วเราก็ลดเคมี
3 สอบ ที่ปลูกมาเนี่ยหมดปุ๋ยไป3 สอบ3 กระสอบ
ครับลดต้นทุนได้ไหมตรงนี้เนี่ย
ลด
ก็ลองดูครับลองดู
แต่ ลองดูให้เขาลองดู
ของทุกอย่างถ้าเราไม่ลองก็
ใช่
แต่เราว่าผ่านแล้วล่ะเราใช้มาทุกตัวไม่เหมือนตัวนี้หรอกตัวไหนดีเราก็เคยมาซื้อมา
อย่างว่า
2,000 3,000 เนาะเราก็เคยซื้อมาแล้วไม่เกี่ยงแต่อันเนี้ยดี
ไม่เหมือนตัวนี้คือเป็นยังไงตัวอื่น
ก็มันดี น้ำหนักดีแตกต่างงามด้วยต้นงามเห็นไหมพริกอ่ะ
ตอนนี้มันให้ผลผลิ ตมันแตกต่างกัน
พริกคนอื่นเขาบอกเอาอะไรมาฉีด
อ้าวพริกตอนนี้
เอาอะไร
เหรอ
เขายังมาถามอยู่นะ
มาฉีดเขาว่าเขายังถามคนอื่นทำไม่ได้นะแต่เรา
เหรอ
คนอื่นนะ
ทำได้เราเก่งไง
<laughs>
<laughs> เรามีของ